ไปถึงผู้ละแสนนี่นะ
เนาะหอมซอยๆเลยหอมกระเทียมกับหัวสิไข่ ฝนก็ตกอีกแล้วปอกแป๊กปอกแป๊ก สวัสดีตอนเที่ยงพี่น้อง วันนี้นะอาหารเกิดอีกแล้ว สาวนิ่มล้มโง่อีกวันนี้นะ
เป็นเป็นอีละ โทษตะบังโนชิปู
สาวนิ่มมาเลย
ซีนก็ท่านหมดตายอีละ
มีพานนั่นเอาอย่าฟาดเฟเฮ็ดกินด้วยเดินเพกอยู่ที่ด้วยนะ
ตะแหงอยู่พี่คักเนาะ
ย้ายตามเดินโคกพี่
ทีมงานซอยซีนอยู่ วันนี้มันก็ให้อยู่โง่ตายโอ้ย ย่าแล้วบ่
โอ้สาวนิ่มเฮ็ดเอาเสื้อเกลียวคอโลดโง่เลย
การมาเลี้ยงโง่เชอะ
การเลง
เชอะเกี่ยวข้อมตาย เด้อก็เด้อ
บ่
อ่าหน้าปลาซี่มากกันเย็นเราได้มักขนาด น้ำอ้อยหน้าเพิ่นน่ะ
ทางแท้เพิ่นนี่ไม่ได้กินมื้อมันเหงาไข่เพิ่นได้
โยเฮเมไปโยเฮเมไปให้เด้ มา
เออแม่น่ะบ่ให้ไปหน้าละ
นั่นแต่ทางพ้นอยู่
โอ้ถาขี่รถสนิมบ่ธรรมดา
ไม่บ่ อย่าบ่
ว่า
บ่
เห็นมาใช่
ไปที่
ติตาปลาซี่เอาเพื่อโคแต่แก้วเหล้าก็ดอ
มาได้ค่อยคูนุ่มมาได้ค่อยมักนุ่มมานี่
ขนม ตอนนี้เมื่อเอาเพราะสนิม
สบายดี มาเกิด
เอาเกอโอ้
ฮะ
เออว้าวคือเสียงแหบให้น้ำโง่บ่
เป็นวัดเป็นวัด
โง่สนิมซื้อห้องห้องไหมซื้อห้องไหมตาย ไปเฮ็ดพูด สู้พี่สู้น้องกิน โอ้ยตาปลาซิวถือแลนแล้วเฮานมกะ
นะทิ้งนมมาเฮาปั่นก่อน
โอ้แม่นบ่ปีงกับคอยมันชุกค่อยเอามือได้
ทิ้งเฮาปั่นก่อนนมมัน
ปีงชุกค่อยเอามือได้ นี่มันต่ำพ้นนะ
ตั้มมันสุกไว
ไม่เลย โอ้ปีงเอานมเราได้มาอะไรกับเขานำปลาซิว
ของแท้ของแท้
เอาชื่อน้ำมานี่มีบ่น้ำตักมันมีบ่ ตักชื่อนะ
ขออยู่เองค่ะไว้
น้ำกินนะ
มีช้างบ่นะ
เลิกไปนะ ว่าแต่หมอหมอจอจอนี่แหละ
เฮ็ดจักพูดวะ ไว้น่ะ เฮ็ดจักพูด
เอาเฮ็ดสิบห้า
เฮ็ดสิบห้าพูด
สิบห้าฮะ สิบแปดเพื่อผู้โค้ยกผู้สามผู้นะ
เชื่อบีมันเอาไปแล้ว อ้อโลบีมันนะ
เออสิบแปดอี
โอ้ย
เรานะ
ยกผู้โค้สามผู้
เออสิบแปดผู้โคสามพูด พูดละแสนบ่
คุณแสน
สิบแปดพูดพูดละแสน
มากันเดียวนี่ละขึ้นมา
เอาแล้วก็
ไปเก็บเสียบไปแจวอันไหน
บ่
เอาว่าตับยอดนี่จะปัน
น้ำ
บ่
มาช่วย
เรามักบวีดมัน
ได้
อือ
เสื้อเกลือหลายๆแจวจากนั้นหมด
งั้นบ่
ให้เข้มเข้ม
ไป ชาวอันนั้น เขาลำยองลำยองนั่น
นี่กำลังซอย
ตามเขาเฮ้ย
ปัดพูด
แต่ไปก็แอนตั้งปั๊บก็ถูก
เฮ็ดจะพูดว่าตาสิบห้าบ่
โอ้ลืม พอเงินก็
สิบแปดแล้วว่าวันนี้
เงินได้อายหรอก
แปด
แปด
เงินเด้อ
ของพวกก่อนมีน้ำต้มเชื่อบีบกลาม
บีก็เพมันอ่ะบีมันเซอ
นั่นแหละเชื่อ
ชีมีชื่อ
บีเซอร์บ่
ไปใช่ละบีมันนะสนิม บีมันไปใช่
น่าไปปีงนะโคตรไป ทุกคนไปปีงกันนะ
ชุกระบนมมานะประมาณ
จึกแล้วเพื่อโค
น่าจะชมกันเนี่ยเอามาขามไม่ใช่ นี่มะนาวกับเอามาขามใช่
นี่ปิ้งข้าวนมก็เริ่มละเริ่มจะได้ทีแล้วทุกคนเลย โอ้เริ่มจะแป๊บๆจะสุกละ
ยังหั่งยังช่องหั่งอยู่ตรงนี้ เดินไปเอาเดิน
โอ้กินเกิง
ทำชื่อดีแล้ว
เกิงเผา สีนติดกระดูกสุดยอดแล้วจำแจว
เออ
เดี๋ยวเราเป็นว่าอยู่ดี ยังหั่งมันยังไม่เอา หั่งไม่เอาเห็นพัด นะมียักษ์ลงตามนะ
เห็นห้างบางใหญ่
ลงตามหายจ้าเห็นครับมันเรียกว่า
หันดูผม
กิโลหันเราเขา งานเช้าหันเราหัน
ลืมก็ได้ ลืมผมเหรอ
ตามเช้าก็ป้าพาเรื่องโย่ไปรับแหล่ลงไปไม่อยู่หาทางไม่ลงทางเลย
เฮ้ยกินมันนมเฮ้ย
เล็กนะ
หาจอกถือจักจะดอก
ของแท้ของแท้นี่ได้
เข้าวีมาเนาะ
ข้าวอยู่รถ อันนี้ข้าวนะ
ห้ามเขาอ่ะ
มาคึมฝนแล้วนะบัดนี้ได้ฝนจะตกห่ำมาจัก ปั่นพูดเฮ็ดสิบแปดพูดพูดละแสนกีบ
โอ้บ่ได้เอาผากระตาดลงมื้อนี้ซ้ำเนาะมีท่านนะเนาะ
มีคำชื่อ
เอามือนี่จะเอาผากระตาดลงไอ้ทางแล้วนั่นเดี๋ยวนี่
โตแล้วป้า
เขาพวันได้เลยว่ะ
มันพอดีกับเขา
เห็นนั่น เท่าไปหวานปลาแล้วเท่า ปลาแล้ว
โอ้หลายโพโลด
เดลเลอร์เป็นคุมได้เอ็ดพูดผู้เจ้าเนาะทีมยิกลงยิกลง
โอ้ได้หลายยังเต็มคุอยู่
คู่ละชีทั้งหมดคู่นะมีแต่บาท
แล้วฮอดเช้าใช่บัดนี้
เช้านะ
หลายเฮาหลายเฮาแล้วโชดพ่อโลด
เศร้าเอาเฮ็ดเศร้า
เอามือมีเพเนี่ยมือผู้เดียวได้
นักโน่งอะไรนี่วะ
เช้าโลด
เจ้าก็นับชนชีเครื่องได้เชื้อฟาดเชื่อ
เครื่องในก็ย่ามันแล้วเผื่ออำลังก็ได้ได้ไปได้แล้วก็ย่าแล้ว
เอาไว้ขนาดนั้นบ่ซิอยู่เนาะชอบมึงอยู่
แล้วจะพ่อนว่าเอาตัวนี้ละลายจะพ่อนเรา พ่อนนานตาเพิ่งอยู่ อ่าจับไปเชื่อพูดด้วยล่ะ ลุบเลย
เออนั่นอยู่นั่งอยู่ท่านปันแล้วได้นะ
ฮะ ย่าละมันลายพูดแล้วนี่กะเน็ตกินมีมด ท่านย่าบุปันเลยย่าท่านเอาย่าเอาได้ไง
เอาเลยนะ
เดี๋ยวแล้ววะ
ลายก็ดูเดี๋ยวสีย่าแล้วจะพูด หน้าก็ดูถึงมันหน้าก็ดูมันใหญ่
เก็บออกนี่ได้กัน
บ่ชิ้นใหญ่นะ ลุกแล้ว
ตาก็ได้พิษลายนะตา
ตาตาดีนึกตาได้ชอบ
น้ำจิ้มยังไม่โหลด
ชอบมึงตะเฮงเลิกตานะ
โอ้ยใช่ได้ขวาดเลย
เลิกเลิกเลิก
เขาลดนี่
ก็จะว่าเอาอันนี้ละ
น้ำเดียวนะมั้ง
เออน้ำเดียวกับพอฮัท
นางนี่ก็เอาบ่
ได้เอาได้กับ
แล้วแต่
เอาแค่นั้นโหลด
มาพี่
เดี๋ยวเอาพูดแซ่ๆมานี่ ได้หลายอยู่ได้เต็มทงอย่างง่าย
เอาก็เอาอย่าง
ไปที่ผู้ละแสนนี่นะ
โชว์มึงดู
ซอยชู
แล้วออกแล้วบอล
เอาแล้วบอลนี่นะ เอามันพ้นถึงปะดีได้
เจอได้ค่ะ
พูดเรื่องก็หลายก็ เจ้าเป็นมู่เอาละ
กูจะไปทุบปัดสามมึงอยู่
งงแล้ววันนี้เนาะ
พูดลายมู่เอาละ
ช่วงปีนี้กินที่กินที่แต่ไปบ้านบุ้งมันนะ
ถ้ากับพนาพูดนึงครับ
พ่อโง่เขาแค่พูดวันกองเสีย ว่าผู้ละแสนคิวนะ
จะตายได้หรอ
เออสาวนี้มันได้หลายพูดลีเนาะรอบนี้เนาะ
โหลดได้
โลยเละโลด
ชูมักปลายมันนะ
เจ้าเลยนะมา
บ่ได้
น้ำกินน้ำมันนี่
อะไรแม่รถไปทางเลยจ้ะ เห็นยังแม่หันบอก
คนหาพูดได้
รถยักษ์จะไปทางเลยจะไปนี่
สี่คน
มัน
หลังจากที่เอาซีนมาฮอดก็สะพอนมาเกม คัดเลอะเอาซีนออกมาได้ไว้สู่ตู้เย็นส่วนหนึงก็มาปิ้งสิเฮ็ดปิ้งเมนูปิ้งเนี่ยมื้อนี้นะ ปิ้งกินส่วนใดส่วนหนึ่ง
ตับมันก็ปิ้งหมดไง
อาหารแรกมื้อนี้ได้เครื่องปรุงก็มี กระเทียมแล้วก็เกลือเป็นโน่น้ำตาลน้อยหนึง
ตับมันไง
ต่ำก็สิเคอได้กระเทมมาเดียว
ก็สิเครื่องกับกระเทียมเฮาเดียวเนาะ เป็นเมนูนี่
น้ำตาลนั่น กินบ่เอ้ยกินบ่ได้
บ่ได้บางเยอะ
เม็ดหนึ่งเธอหมูกับปั๊ก
ป้อนเผื่อหมู่เดี๋ยวนี้นะ
น้ำตาล
น้ำตาล
บ่
อืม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  น้ำตาล
ป้อนน้ำตาลการขนาดพออยู่นอกอะ โอ้โอ้ กินพอละ
น้ำตาล
เชลเลอร์น้ำตาลนะ เชอมาเบิ่งดูกินได้ไหม
ลุงเยอะนะนะ
เอ้ซีนกำลังจากที่เอิบแล้วก็มักไว้ทุกคนเลย พอนมักไว้ประมาณสิบห้านาทีประมาณนี้ละ เพราะว่าฟ้าจะกินข้าวละ แล้วก็มาปิ้งได้แบบนี้เลย มาปิ้งมาย่าง เอาตะ โอ้ นี่ กำลังได้ทีเลย
นี่ยังพอมีแต่น้อย
กำลังได้ทีเลยทุกคนเอ้ยกำลังได้ทีเลยนี่โอ้เสียแต่เตาห้อมพอละ น้ำมันก็ตก หอมมาเลยเนาะหอมซอยๆเลยหอมกระเทียมกับหัวสีไข่
แต่รับคนดิบละหอมแท้
อืมจ้ะ ได้น้ำซอสหอยมาราดราดซะอีกแห้งคักเลยนี่แห้งโน่คัก
เอามาคิดดิบมาตามแจ่วเพิ่มไม่น้อยเนาะ
อดใจรออดใจรอทุกคน
กินกินดิบมาตามแจ่วห้ามเอาโทษนะมา
วันนี้ ปิ้งซีนโง่จำแจ่วเพได้มื้อนี้ได้
ค่อยไป ค่อยไปอยู่หลังตู้เย็นนะ
เมนูใหม่แซ่บๆหอมๆ
อืม
ฝนก็ตกอีกแล้วปอกแป๊กปอกแป๊กอีกแล้ว
อีมดบ่ซอยเต็มเค็ง
อืมก็อาหารการกินครับพร้อมแล้วทุกคน ปิ้งซีนโง่จำกับแจ่วเพเลยโอ้แจ่วเพมาคิดแดงเลย โอ้น้ำหวานเฮ็ดไร อ๋อการขนาดผู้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  ฮั่นฮั่น มัมมานี่ มัม ว้าย
สีทะหวานได้
มาชิมมันก่อนทุกคน
ส่วนมีเมะนะน้ำหวาน
มามามาทุกคนอาหารแรงแซ่บๆเลย ตอนนี้ใหญ่เลย อืมหุย หุยแจ่วคักนี่นี่
เชี่ยวโก้
อืม ย่างชิ้นโง่สุดยอดเลย มันกับข้าวเหนียวทุกคน น้ำเจียวขมๆ แค่เพียงผม อืม อืมแซ่บแซ่บ
เมื่อไปลุงเดินคำคอยเด้อ
ว่า อืมแซ่บบ่
แซ่บ
อ่าสุดยอดเลยแม่ อืมมามาทุกคนแซ่บๆสบายดีป้าลุงนะสบายดีป้าลุงเด้อ ใจง่ายบ่
โอ้นี่อายมันเช็ดยาขาหักบาดเลย
นายกินข้าวทุกคนแซ่บ
มาเด้อทุกคนกินข้าวเดี๋ยวเด้อปิ้งซีนแบบนี้นะปิ้งซีนโง่จำเจียวผี ห่อพักยันดี
สบายดีป้าลุงอ่ะ
เจอแต่โหเนี่ยลูกชุบไปก็เด้อ
กินข้าวค่อยเด้อ
บ้าง
มาแล้ว
อืม ชวนป้าลุงกินข้าวลูก
อืม ข้าวกับน้ำหวานเด้อ
รักคุณยายบ่ น้อย
น้ำเจียวว่าอะไรกัน
อยากยำได้หรอ
น้ำเจียวอ่ะ ไม่ยากเลยไปหายำจิ๊บไม่ยาก
กลาง ก็ไปถูเข้ามากับหอมคอยหอมเด้เป็นชิ้นได้หอม เนี่ย
ยาว
น้ำน้ำเหรอ ถ้ามาได้ให้มันหอมมันเนาะไม่หอม
เมนูจัด เฮ้ยไปเอาถึงมือ ย้ำไป
มาแต่ทุ่งเหนือ
ตอนนี้ก็กินข้าวก็อิ่มแล้วทุกคนเลย โอ้อาหารแรกวันนี้ก็แซ่บได้เปลี่ยนเมนูนะ
พอแล้วไอ้เป็นที่ไร
เมื่อก่อนนะเฮ็ดมาเพให้กินรอบนี้เฮ็ดปิ้งปิ้งหรือว่าย่างจำแจ่วเพรอบนี้นะแซ่บขนาดเลยอาหารแรกนะ เอากินน้ำก็อิ่มแล้วฉะนั้นคลิปนี้ขอจบสำหรับทุกคนขอขอบคุณใจสำหรับติดตามชม คลิปหน้าพอได้ไหมทุกคน